สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันนะคะ ในการสร้างตัวตนนะคะ ให้เราได้รายได้หลักล้านนะคะ ต่อเดือนนะคะ ทุกคนอ่านะคะ วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้รายได้หลักล้านใช่ไหม เราต้องตั้งเป้าก่อนนะคะเออนะคะ เราต้องมีความเชื่อนะคะ เข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราก่อนนะ ว่าเราคู่ควรค่ะนะทุกคนเราจะได้แบบนั้นค่ะนะ นี่ก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบตั้งเป้าก็แค่แบบหลักแสนนะอะไรประมาณนี้นะ แต่ทีเนี้ยความรู้แบ่งปันวันนี้นะ ที่จะลง ไปทุกวันเนี่ย คือตั้งเป้าหลักล้านค่ะนะทุกคนนะวันนี้เราจะเสกให้ตัวเราเป็นสมองดึงดูดเงินล้านได้เนี่ยค่ะ เราต้องรู้ข้อนี้ก่อนนะก่อนที่เราจะมีเงินล้านขายเราจะได้เงินล้านอย่างเงี้ยค่ะ ขายความรู้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะได้เงินล้านนะคะ สิ่งที่ครูแบ่งปันเป็นความรู้เป็นคอร์สออนไลน์ค่ะ อ่า ก่อนที่เราจะได้เงินล้านนั้นน่ะ เราต้องทิ้งอดีตก่อนค่ะ อดีตของเราก็คือแบบ จริงๆเราต้องอยู่คนเดียวเงียบๆไม่ต้องพูดกับใครเราต้องนิ่ง การที่เรา บนกลดานะคะ ว่าตัวเองว่าคนอื่นนะคะ มันไม่ทำให้ ดึงดูด เงินไม่ว่าจะหลักไหนก็แล้วแต่ได้ค่ะทุกคนคะ ก่อนที่เราจะได้หลักล้านมันต้องมาจากข้างในก่อน ไม่ว่าจำนวนไหนก็แล้วแต่ วันนี้นะคะ คือคุณคุณให้คุณรู้สึกแบบนี้เลยว่า โชคดีนะที่วันนี้คุณมีตัวคุณถ้าหากวันนี้คุณกำลังแบบ เงินมีน้อย เงินไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย หรือกำลังตั้งใจหาเงินเพื่อให้ได้หลักหมื่นหลักหลายหมื่น หรือแม้กระทั่งขายให้รายๆวันวันละห้าร้อยหกร้อยนะ คนส่วนมากอ่ะจะตั้งเป้าคือแบบว่าได้ห้าร้อยหกร้อยได้วันละพัน เนี่ยก็พอใจแล้วบางคนครูเห็นเขาค้าขายครูสังเกตนะ บางคนขายของขายดีดีแบบ บางคนได้หลักหมื่นก็มีนะคะ ต่อวัน แต่มันก็รวมทั้งทุนทั้งกำไรอ่ะ กินอะไรลูกกินกับพ่อไป เอาไหมน้ำเปล่าไม่เทให้ คนที่จะรวยนะคะคือคือคนที่มีนิสัยแบบนี้นะคะทุกคนคนที่จะไม่รวยก็คือเป็นคนที่แบบว่าอาจจะกำลังบ่นอยู่แบบนี้ก็ได้ว่า อ่าฉันไม่ได้สวยฉันไม่ได้พูดเก่งฉันไม่ได้รวยนะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ฉันมีเงินไม่เยอะนะฉันไม่มีเงินอ่ะฉันจะทำได้ยังไงทำให้ฉันดึงดูดเงินแสนเงินล้านได้ยังไง คุณอาจจะกำลังพูดแบบนี้ฉัน ไม่เก่งนะ ไม่เคยขายของออนไลน์สกล้าคิดกล้าพูดหรอ ไม่เคยแบ่งปันน่ะ หรือทำแล้วจะมีคนชอบหรือไม่มีคนชอบนะคะสิ่งที่สำคัญเลยนะ ของคนที่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เขาไม่ได้สนใจว่าใครจะรักเขาหรือไม่รัก แต่ว่าก็สนใจแต่ว่าเขารู้ว่าสิ่งที่เขาสร้างออกไปมูลมันคือมูลค่าที่แพงมาก มันสามารถช่วยคนได้เยอะแยะมากมายทำให้เราขายดีขายปัง คนทุกคนที่เริ่มต้นขายของออนไลน์อ่ะ จะเจอบททดสอบหมดแหละ เจอคนที่แบบบางทีอ่ะเราก่อนที่เราจะเจอลูกค้าที่แบบ รักเราคอยช่วยเหลือเราอ่ะ จริง ๆ อ่ะ เออ มันมันก็ต้องเจอคนที่แบบ ไม่ได้อยากซื้อสินค้าเรา แล้วก็ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราขายค่ะนะคะ เออ คือการขายตัวเองเนาะ อ่า ทีนี้ค่ะ เหมือนเหมือนคุณเนี่ยคุณขายเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม ถ้าวันนี้ครูเคยเป็นคนหนึ่งที่แบบแบบนี้ค่ะทุกคนคะ อาจจะเป็นก็เป็นคนหนึ่งที่บ่นที่บ่นเหมือนกันแหละนะคะ พอเรารู้แล้วว่าการที่เราบ่นนั้นน่ะ เออ ก็คือบ่นไปเลยสิ ลองบ่นดูนะ บ่นมากๆหรือเคยเป็นไหมคะ แล้วมันไม่มีความสุขเลยค่ะ การที่เราบ่นเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะ แต่บางทีการเป็นแม่คนอย่างเงี้ย พ่อแม่เสียงที่ดังที่สุดที่พ่อแม่สอนลูกอ่ะ มันคือสมควรที่เขาต้องเขาต้องพูดค่ะ อ่า ทุกคนต้องรู้ด้วย หรือแม้กระทั่งเป็นเจ้านายคนเป็นผู้นำคน เขาก็ต้องแบ่งปันค่ะ คนคนที่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ที่เป็นคนดีนะคะ เขาจะสอนให้คนมีทัศนคติหนึ่งละคือ ที่บวกค่ะนะ แล้วก็พูดบวกค่ะนะ คือพูดชื่นชมลูกน้องเราให้สอนลูกน้องเราเนี่ยชื่นชมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตัวเราต้องชื่นชมตัวเองตัวเองด้วยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยชื่นชมเพื่อนที่ทำงานที่ว่าเขาเก่งอะไรอย่างเงี้ย อ่าทำไมเขาเก่งจังเลยนะ หาเงินได้เยอะ สวยจังเลยนะ อะไรประมาณนี้หล่อจังเลยนะทำไมคนนั้นนิสัยดีจังเลยนะ เออ เราก็ นิสัยดีเหมือนเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่ง เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นว่า เขาทำได้เราทำไม่ได้อะไรแบบเนี้ย ทีนี้พอเราชม เราชมคนที่เรารู้สึกดีนะ เชื่อว่าวันนี้เราจะไปชมคนที่เราเกลียดไม่ได้หรอกแล้วก็ชมตัวเอง แล้วก็ชื่นชมตัวเองค่ะ ชื่นชมตัวเองในใจ นี่แหละวันนี้ครูจะให้ ความรู้เนี้ยที่คุณต้องคุณต้องชื่นชมตัวเองแบบเนี้ย เวลา เวลาคุณรู้สึกเหนื่อยท้อกับธุรกิจกับการงานที่คุณทำอ่ะ คุณต้องนั่งเงียบๆแล้วให้กำลังใจตัวเอง มันต้องนั่งกอดตัวเองค่ะ นั่งต้องนั่งขอบคุณบอกรักตัวเองอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วก็เขียนไปซื้อสมุดมาสักหนึ่งเล่ม แล้วก็นั่งเขียนในสิ่งที่ว่าเราอยากได้อะไรค่ะ แล้วก็จินตนาการ แล้วมันจะเป็นจริง เขียนเขียนแล้วจินตนาการถึงสิ่งที่คุณอยากได้ แล้วมันจะได้แบบสิ่งนั้นนะคะ อันนี้เราเราได้แล้วเราถึงมาให้นะทุกคน เหมือนเหมือนเราสมมติเราใช้พื้นฐานคือเราขอพร เราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมอ่ะเราเราก็ต้องจินตนาการถึงท่านเหมือนกัน ถ้าภาษาธรรมธรรมะเขาเรียกว่าระลึกถึงหรืออ่ะระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนั้นนับถือใช่ไหมอ่ะแล้วอธิษฐานคำคำอธิษฐานที่คุณอธิษฐานนั้นน่ะ มันจะเป็นจริงในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะ ถ้าสมมติว่าวันนี้ทุกคนคิดลบใช่ไหมอ่า คิดลบพูดลบ รู้สึกไม่ดีกับชีวิตอ่ะ มันมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณสามครั้งเลยอ่ะนะ เกิดแต่เรื่องแย่ๆอ่ะเออเลือกเอา ถ้าวันนี้เรารู้สึกแต่รู้สึกขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เรามีทุกสิ่งในชีวิตเราแบบเนี้ยเออ ความโชคดีมันก็จะเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก คุณก็จะมีความสุข คุณก็จะมีสติ คุณก็จะสุขภาพดี เงินมันก็จะหลั่งไหลมาหาเราทุกที่ทุกทาง มันพอมันมีความสุข พอมันมีสติ มันก็จะมองเห็นโอกาส จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด นี่คือที่แบบว่าเป็นคนเอาอะไรมาขายก็ก็ขายได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย เออสำหรับคนที่ไม่เคยขายของเงี้ย อาจจะเป็นลูกน้องเขาอยู่อะไรเงี้ย ไม่เคยค้าขายอะไรเงี้ย เออ แต่ก็อยากจะขายของเนาะนะคะแบ่งปันขอคุยโอ้มันเอาวิวสวยๆมาให้ครูไม่รู้หรอกว่าใครจะมาบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณให้กับครู แต่รู้ว่าครูชอบเจอลูกค้านะคะ ครูก็ชอบเจอลูกค้าเก่าๆนั่นแหละ เออ แต่จริงคนเหล่านี้แหละที่เราน่าจะช่วยเขาค่ะ ช่วยยังไงคะ บางคนเขาเขาไม่รับคำช่วยเหลือจากเราเหมือน เหมือนข้างห้องเนี้ย เวลาเราแบ่งปันแบบเนี้ย มันก็จะพูดว่า อ่า มึงทำให้ได้ก่อนค่อยมาสอนกูนะคะ อะไรประมาณเนี้ย ถ้าทุกคนยังมีคำพูดแบบนี้นะ คุณไม่ประสบความสำเร็จหรอกนะคะ คุณอาจจะหาเงินซื้อบ้านซื้อรถซื้อทุกสิ่งได้นะ แต่วันหนึ่งอ่ะ มันจะหมดไป มันมีโอกาสหมดไปได้นะเงินเนี่ยค่ะนะคะ ทุกคนเงินเนี่ยมีโอกาสหมดไปได้ แต่ความรู้เนี่ยที่เราแบ่งปันแบบเนี้ย มันไม่มีทางหมดไปจากชีวิตเรา มันจะอยู่กับเราอ่ะ ตั้งแต่ภพนี้ยันภพหน้าเลยค่ะ อ่า ถ้าวันนี้ อดีตเนี่ยคือภพภพภพอดีตเนาะเออ อดีตก็คือแบบว่าภพที่แล้วอ่ะ ที่เราเคยสะสมบุญมาหลายภพหลายชาติไม่พอจนมาถึงภพเนี้ยค่ะนะคะ ถ้าเรา คิดบวกอ่ะ ได้ทุกเรื่องอ่ะ สมมติว่าฝนตกใช่ไหมอ่ะเมื่อวานเนี่ยฝนตกโอ้พายุกระหน่ำมากเลยอ่ะเออนะ มันแทบจะพัดรถเข็น ถล่มได้เลยอ่ะเอออย่างเงี้ย ลุงที่ขายของด้วยกันก็มันเราสวดมนต์ใช่ไหมเขาอาจจะถามว่ามีอะไรไหมอะไรแบบเนี้ยนี่แหละเวลาสวดมนต์อ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะก็จะส่งคนเหล่านี้มาช่วย จริงๆที่เราอยากได้คืออยากได้เงินแล้วแหละเนาะทุกคนเนาะเขามาอุดหนุนแล้วไม่พอคนที่รู้จักเราสนิทเราจริงๆอ่ะ ถ้าคนเป็นคนกันเองอ่ะเขาจะมาถามเราว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องการอะไรนะสิ่งที่คุณจริงที่เราก็อยากจะตอบเขาเหมือนกันนอกจากว่าเฉยๆพูดเป็นเรื่องอื่นอย่างเงี้ยอืมเหมือนทุกคนถามครูเนี่ย ถ้าคุณถามจักรวาลว่าจะทำยังไงดีอ่ะ อยากให้ชีวิตดีขึ้นจังเลยนะ เอาแบบรวดเร็วทันใจอ่ะยี่สิบเอ็ดวันอ่ะให้ได้เงินล้านเลยได้ไหมเอออย่างเงี้ยเออ ก็รู้เคล็ดลับแล้วว่าทำยังไงให้ได้เงินล้านนี้เนาะ เมื่อไหร่จะได้เงินแสนเมื่อไหร่จะได้เงินล้านเมื่อไหร่จะได้ร้อยล้านบางคนทำมานานบางคนสร้างตัวตนมานานอย่างเงี้ย บางคนทำงานมาทั้งชีวิตแล้ว คืนนี้จะเจอคนมากหน้าหลายตาที่ที่ที่มาบ่นให้ฟังมาเล่าให้ฟังรวมกับเราก็เคยมีแบบไปบ่นให้เขาฟังเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ เออ ส่วนมากเป็นหนี้ใช่ไหมคะ ทุกคนอยากหมดหนี้นะคะ ครูก็อยากหมดหนี้เหมือนกัน ครูรวมๆแล้วไม่ถึงสี่หมื่นเนาะเออเราก็ไม่อยากให้มันมีเพิ่มใช่ไหมเออเราไม่อยากมีแล้วอ่ะเออ เราอยากให้เงินมันถาโถมมาแบบเฮ้ยมาวันละหมื่นสองหมื่นวันละแสนวันละล้านเลยได้ไหมอ่ะเอออย่างเงี้ย เนี่ยมันมันเราไม่จินตนาการไปอยากได้แบบนั้นเนาะ แต่ที่จริงมันก็ไม่ใช่แบบว่ามันจะได้ขนาดนั้นเนาะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือแบบ ทำใจค่ะ ทำใจปล่อยวาง อดทนรอค่ะ กับกับที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ที่เราเจอปัญหาเนี่ยค่ะ สมมติว่าเรามีหนี้เนาะบางคนมีหนี้เจ้าหนี้ทวง แต่ก็ไม่มีให้อ่ะแต่ก็อยากหาให้คืนได้นะเออจะทำยังไงดีวะอะไรเงี้ย แต่ทุกคนต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก่อนนะคะอันดับแรกอ่ะ เราต้องมีความสุขแล้วเราก็อธิษฐานจิตเช่น เราต้องบอกกับใจตัวเองว่าฉันทำได้นะ เป้าหมายแค่นี้ฉันคู่ควร กับเงินล้านร้อยล้านฉันทำได้ หรือถ้ามันถ้ามีใครบอกว่ามันใหญ่ไปมันใหญ่ใหญ่ไปใช่ไหม เราจะลดเป้าอ่ะหลักแสนอ่ะลองดูลองดูที่หลักแสน เราเคยหาเงินหลักหมื่นได้อ่ะเออว่าเราเคยหาเงินหลักหมื่นกว่าได้ ทำงานเงินเดือนเนาะ แล้วทีนี้เราจะตั้งเป้าหลักหลักหลักห้าหลักแสนหลักล้านนี่ยังเคยคิดเลยว่าเฮ้ยมัน มันใหญ่ไปนะเออเงินมันตั้งเยอะเนี่ยอะไรเงี้ย เราจะดึงดูดเงินได้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย แต่พอมาฟังกับครูลุงใช่ไหม ครูลุงอ่ะก็บอกว่าเนี่ยก็มีแค่มีแค่ศูนย์บาทอ่ะ ตอนนั้นสร้างตัวตนก็ไม่ได้มีเงินอะไรเยอะแยะแต่ก็โชคดีมีผัวนะผัวให้เงินใช้เยอะอย่างเงี้ยเออ แต่ที่สร้างตัวตนได้มาทุกวันเนี้ยไม่ไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยนะใช้แต่ความรู้แล้วก็ทำจนประสบความสำเร็จ นั่นแหละ มันทำให้ครูมีกำลังใจว่า ครูลุงทำได้ เราก็ทำได้เหมือนกัน เขาเก่งเราก็เก่งเหมือนกัน สิ่งที่เรามันขาดคือขาดความมั่นใจนะ ครูกลับมานั่งคิดถึงว่าเฮ้ยเราขาดอะไรวะ เราขาดความมั่นใจเว้ย ไม่ใช่ว่าเราไม่กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำนะ เราทำงานมาตั้งเยอะตั้งแยะหาเงินเลี้ยงตัวเองหาเงินเลี้ยงครอบครัวมาตั้งเยอะแค่ขายของออนไลน์อ่ะ ให้ได้กำไรสองแสนอ่ะ ทำไมเราจะทำไม่ได้วะ ถ้าเราพูดคำพูดดีๆให้กับตัวเองเงี้ยทุกคน มันก็จะทำให้เราแบบโหแม่งมั่นใจตัวเองอ่ะ แต่เราอ่ะมั่นใจตัวเองนะแต่อย่างทางธรรมท่านก็บอกว่า ให้เราไม่ประมาทเว้ยนะคะคือทำไมถึงพูดว่าอย่าอย่าประมาท ถ้าวันนี้เราทำแล้วหรือคนไม่ทำก็แล้วแต่ คนที่เขาไม่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก็ไม่มีผิดค่ะนะไม่มีถูกไม่มีผิดแต่ใครที่ทำก่อนอ่ะได้เปรียบ เขาจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า คนที่ไม่ทำเขาไม่ต้องมานั่งเหนื่อย เหนื่อยร่างกายไปตลอดชีวิตอ่ะสมมติว่าตั้งเป้าหนึ่งปีอ่ะ ฉันจะขายสินค้าตัวเนี้ยให้ขายดีขายปังให้ได้ ปีเนี้ยกูจะขายขายปังแม่งทุกอย่างอ่ะ ขายอะไรก็ขายดีหมดทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย เชื่อไหมมันจะเป็นแบบนั้น แล้วพอบวกกับเราทั้งสวดมนต์ทั้งนั่งสมาธิทั้งทำบุญทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะ ไม่มีไม่มีเทวดาที่ไหนไม่รักเราหรอกทีเนี้ยค่ะ โอ้เทวดาหลั่งไหลอยากจะมาช่วยเราอ่ะเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวเองอ่ะอ่ะก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆอ่ะ ถึงแบบว่าให้เราระวังข้อนี้คือ ระวังคำพูดตัวเองนะคะ เวลาอารมณ์มันหงุดหงิดเวลาบ่นอารมณ์เสียขึ้นมามันก็ทำให้เราอ่ะพูดไม่ดีได้นะคะ นั่นแหละมันก็ต้องระวังตัวเองตรงนี้